เดี๋ยวทางเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะมาแล้วนะครับจำไว้นะครับถ้ายังไม่ถึงห้องหอเนี่ยห้ามถอดเวลออกเด็ดขาดนะครับ
รู้แล้ว
เอ๊ะทำไมเสียงคุณมุกฟังดูแข็งจังอืมสงสัยเพิ่งร้องไห้มาแน่ๆทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
ที่รัก ผมรักคุณที่สุดในสามโลกเลย
ครั้งก่อนเจอกันยังไม่เห็นสนใจฉันเลยทำไมวันนี้รู้สึกว่าเขามีความสุขจัง
เออ เออ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอหน้าคุณเนี่ยคุณสวยที่สุดในสามโลกเลยแต่งงานกับผมนะ
อืม
<laughs> กลับบ้านกัน
เชิญนะครับเชิญครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าบ่าวเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหเจ้าบ่าวนี่หล่อสุดๆไปเลยครับผมใครได้เป็นเจ้าสาวเนี่ย ต้องอิจฉาแน่ๆเลยครับ
ฮะ หล่ออย่างนั้นเหรอ เขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ถ้าคนอื่นยังรู้สึกว่าหล่อ แสดงว่าฉันคงตาบอดจริงๆแหละ
ไปกันเถอะครับ
ต่อจากนี้ไป ผมต้องใช้ชีวิตกับผู้หญิงที่ผมไม่ชอบ และความสุขของผมก็จะหายไป
ที่รักเราใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ
อืม
เออ เออแม่แม่ผมซื้อ บ้านที่โครงการกันและกันด้วยนะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลย เออนี่กุญแจบ้านนะเก็บไว้ดีๆนะครับ
ว้าย ก็แค่โครงการกระจอกกระจอกอะอวดอะไรนักหนา
ฮะ ทำไมนิสัยเขารุนแรงจัง
คุณไม่มีความสุขใช่ไหม
เปล่าค่ะ
คุณอย่ามาสร้างภาพเลยครับ การที่เราสองคนต้องทำแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายสบายใจ เราสองคนเพิ่งเจอกันได้ไม่กี่ครั้ง ก็ต้องได้แต่งงานกันแล้ว ผมรู้นะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณคือลูกคุณหนู บ้านของผมอยู่ที่โครงการกันและกัน มันอาจจะไม่ได้หลังใหญ่มาก ไม่ได้หรูหราเท่าบ้านของคุณ คุณก็ทนอยู่หน่อยแล้วกัน แต่ถ้าในอนาคต คุณอยากมีบ้านที่หลังใหญ่กว่านี้ เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีที่สุดในย่านนี้แล้ว แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วล่ะค่ะ
ทำไมคุณหนูขี้เอาแต่ใจคนนี้นิสัยเปลี่ยนไวจัง ฉันจำได้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกไม่ใช่แบบนี้นี่
เอางี้ถ้าจะให้พูดกันตามตรงเลยเนี่ยนะ ฐานะทางบ้านฉันเนี่ยเหนือกว่าฐานะทางบ้านนายร้อยเท่าพันเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเทียบกันไม่ได้ และนายก็ไม่มีสิทธิ์ทำหน้าทำตามไม่พอใจแบบนั้นด้วย
อือฮึ
โอเค แล้วหลังจากแต่งงานเนี่ย ฉันก็จะไม่ทำงานบ้านไม่ถูบ้านไม่กวาดบ้านแล้วก็ไม่ล้างจานไม่ทำอะไรทั้งนั้น อีกอย่างอย่าหวังว่าฉันจะมีลูกให้นายเลยนะ ฉันไม่ทำและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุด ห้ามมาก้าวก่ายเรื่องชีวิตส่วนตัวฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
แค่นั้นแหละ
ตอนนั้นยังนิสัยเอาแต่ใจอยู่เลย ตอนนี้กลับทำตัวดีขึ้นมาซะงั้น ผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย
พี่โอ จริงๆวันเนี้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะมาอวดอะไรหรอกนะ ฉันแค่อยากจะมาบอกว่า ลูกสะใภ้ฉันเนี่ย สวย สวย สวยจริงๆเลย สวยกว่าลูกสะใภ้พี่โอเยอะเลย นี่ แล้วพี่อย่าคิดนะ ว่าพี่มีบ้านอยู่ในโครงการนี้แล้วอ่ะจะทำตัวเป็นคนรวย ฉันดูทรงแล้วอ่ะพี่ไม่เห็นจะเข้าเลย
จ้ะ พี่ก็ว่าลูกสะใภ้พี่น่ะ คงสู้ลูกสะใภ้น้องแก้วไม่ได้หรอกจ้ะ
นี่หนูนมันไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้หรอกพี่ มันลูกชายด้วย ลูกชายพี่ก็สู้ลูกชายฉันไม่ได้นะว่าลูกชายพี่อ่ะโอ๊ยลูกฉันหล่อหล่อกว่าเยอะเลย ลูกพี่มันมีแค่เปลือกพอกผิวไว้ ลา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 
นี่แค่ไม่เจอไม่กี่วันเอง ทำไมสีผิวเขาเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย แอบลดน้ำหนักหรือเปล่าเนี่ยเออ ตัวเบาจัง แต่ก็ยังหนักอยู่ดีอะ
ไหวไหมเนี่ยวิน
ไหวแม่
ก็ทำหน้าให้มันแข็งแรงหน่อยสิอย่าอ่อนแอ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวให้เจ้าสาวอ่ะข้ามถังขี้เถ้านี้ไปนะข้ามไปแล้วก็จะรับเป็นลูกสะใภ้อยู่ด้วยกันแล้วก็ห้ามหย่าห้ามเลิกเด็ดขาด
ได้ครับ
ลงมาได้แล้ว
จะให้น้องลงเองได้ไงอะลูก ให้น้องสิ
ตอนนั้นยังผอมอยู่เลยไม่ใช่หรอ ทำไมตอนนี้หนักจังอะ
คุณคะ คือถ้าไม่ไหวฉันเดินเองก็ได้นะคะ
ไม่ได้นะจ๊ะมันเป็นธรรมเนียมของบ้านเราจ้ะ
ทำไมเขานุ่มนวลขนาดนี้ นี่อย่าบอกนะ ว่าเราไปรับผิดคนน่ะ แต่คงไม่หรอก คงไม่มีใครทำเรื่องผิดพลาดแบบนี้หรอก โห มือขาวจัง นี่เขาเอาครีมอะไรมาพอกนะ
ถ้าเจ้าสาวข้ามถังขี้เถ้านี้ไปแล้ว ถือว่าเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้แล้วนะ ห้ามหย่าห้ามเลิกกันเด็ดขาดจ้ะ
ข้ามเลย ใช่ ใช่ครับ
เว้นดื่มหน่อยสิ
ดื่มไม่ไหวแล้ว มึนแล้วเนี่ย
แกไม่ดื่มก็ได้นะแต่แกต้องพาพวกฉันอะไปเจอเจ้าสาวของแก
จะดีเหรอ
เออ งั้นก็ดื่มมาดื่มเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ก็ได้ แต่แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวก็แป๊บเดียวไป
ไป เอาแก้วไปทำไมวางเลย วางเลยโอ้ยเสียเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะเนี่ย
ที่รัก เพื่อนๆผมเขาอยากเห็นหน้า ถึงเวลาแล้วนะที่ผมจะต้องเปิดเวลอะ
เดี๋ยวก่อนวิน กูว่าเราเล่นเกมกันก่อนไหม
เกมอะไรวะ
กินกล้วยไง
กินกล้วยเหรอ
เข้าใจไหมกินกล้วยอ่ะ
จะดีเหรอวะ
นี่ไงกล้วย
เฮ้ยเช่จะดีเหรอ
กินละจะกินละ
เช่
กินแล้วเนี่ยกินแล้วเนี่ยกินแล้วเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนกันจะแกล้งขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ช่วยอีกฮะยอมให้รังแกได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
วะ
เฮ้ย
แกเป็นใครเนี่ยให้น่าเกลียดเจ้าบ่าวสุดหล่อที่ได้จะหายไปไหนฮะพูดมาสิพูดพูด
คือ วันนี้ผมแต่งงานครับเจ้าสาวผมชื่อมุกอะ แล้วใครเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เจ้าสาวชื่อมุก สวยละ ว้าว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  ออกไปเลยน่าเกลียด ว้า
บ้านผมอะ บ้านผม เฮ้ย
อะไรกันนะเวนฮะเสียงดังเอเอา ไอ้ผู้หญิงขี้เหร่นี่ใคร
กล้ามาพูดว่าฉันขี้เหร่อย่างนี้ได้ยังไงดูหนังหน้าตัวเองแล้วก็ดูหนังหน้าลูกชายด้วยหน้าก็เหี่ยว
โอ๊ยนี่แกอย่ามาว่าฉันนะ แกสิหน้าตาอย่างกับตัวประกอบหนังผีไอ้วินแกรับผีที่ไหนเข้าบ้านมาเนี่ย
โอ๊ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงดูหนังหน้าตัวเองด้วยแกเหี่ยวเหมือนปลากระเบนทอดแดดเดียวขนาดนี้ยังจะกล้ามาว่าฉันอีก
แกอย่ามาดูถูกคนมีอายุแบบฉันนะอย่างแกเหรอจะมาเป็นสะใภ้บ้านฉันแม่ค้าในตลาดยังดูดีกว่าเลย
ฮะ คนอย่างฉันเนี่ยนะจะลดตัวเป็นสะใภ้บ้านแกดูหนังหน้าลูกชายแกด้วยหน้าก็เออส่วนแม่ก็เหมือนคนโดนของโอ๊ยฉันอยู่บ้านนี้ไม่ได้หรอกนะถ้าฉันนอนที่นี่นะฉันกลัวจะผีมันหลอกฉัน
นี่แกว่าฉันเป็นผีเหรอ
เออ
ไอ้วิน แม่จะไม่ทนแล้วนะแกบอกแม่มาดีๆว่าแกไปรับนางผีมาจากป่าช้าแถวไหน
แม่ผมมารับตามที่แม่บอกเลยอะ ขอโทษแม่จะไม่ได้ด่าผมเลยนะ
โอ้
เออขอโทษนะ
อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้เอ๋อเป็นลูกแง่ติดแม่โอ๊ยวันนี้มันวันซวยเลยของฉันวะโอ้ยแล้วเจ้าบ่าวสุดหล่อที่เทพของฉันหายไปไหนวะเนี่ย
โอ้โห น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจะมีเจ้าบ่าวหล่อๆกับเขาฉันจะบอกอะไรให้นะว่าในโลกเนี้ยไม่มีใครหล่อเท่าลูกชายของฉันเลยยะ
ฮะ หนังหน้าแบบนี้นี่เรียกหล่อแล้วเหรอโอ๊ยหนังหน้าเหมือนคนโดนรถสิบล้อเหยียบแล้วก็รอดชีวิตมาได้แล้วก็โดนเหยียบซ้ำแบบนี้นี่แล้วหรอโอ๊ยรับไม่ได้
แน่แกอย่ามาว่าลูกชายฉันนะ หน้าอย่างแกนะสิหน้าอย่างแก เนี่ยยังกับพรีเซนเตอร์ยาหม่องหมดอายุแถมยังปากเสียอีกต่างหาก
ปากเสียก็ดีกว่าปากเหม็นแหละ คนอย่างป้าเนี่ยนะ เดินมาปากกันได้กินปากตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วเว้ยอี เด็กบ้า อีแก่บ้าน้ำลาย
ถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่ได้รักกัน แต่สิ่งที่เราสองคนทำ ก็เพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย เราจำเป็นต้องทำจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ทำให้คุณลำบากใจแน่นอน ฉันจะอยู่ในจุดของฉัน ไม่เข้าไปก้าวก่ายในชีวิตคุณหรอกค่ะ
มุก
พี่อติ
มุกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
มุกมาแต่งงานค่ะ แล้วทำไมเจ้าบ่าวถึงเป็นพี่อติล่ะ
ตอนนั้นน่ะ พี่ยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษมุกเลยนะ ที่พี่หายไป โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรื่องมันผ่านมานานแล้วอะ มุกแค่อยากรู้ว่าที่พี่อติทิ้งมุกไป เป็นเพราะไม่ได้รักมุกแล้ว หรือเป็นเพราะว่ามีเหตุผลอื่น
พี่ มุก ถ้าเกิดวันหนึ่งอยู่ดีๆพี่หายไป มุกจะโกรธพี่ไหมอ่ะ
อืม ถ้าหายไปโดยที่ไม่มีเหตุผล ก็โกรธ แต่ว่าถ้ามีเหตุผลที่ดีพอ มุกก็จะรอพี่อติกลับมาอธิบาย
สัญญานะ
สัญญา
บ๊ายบาย ฮัลโหลครับแม่ ผมพร้อมที่จะรักษาแล้วนะครับ ถ้าผมรักษาหาย ผมจะกลับมาหามุก แต่ แต่ถ้าผมรักษาไม่หาย แม่ไม่ต้องบอกอะไรกับมุกนะครับ ปล่อยให้มุกเขาเกลียดผมไปเลย มุกจะได้ มีคนใหม่เร็วๆ ครับ สวัสดีครับ
แล้วทำไมพี่อติถึงไม่ออกตามหามุกเลยล่ะ
พี่พยายามตามหามุกแล้ว แต่พี่ก็หาไม่เจอ จนสุดท้าย พี่ก็เลยได้แต่งงาน เพราะว่าความจำเป็นนะ
ไม่เป็นไร ถ้าลูกสองคนรักกัน แม่จะไปบอกยกเลิกฝั่งนั้นเอง แม่ไม่อยากให้ลูกสองคนต้องมาแยกจากกัน แล้วก็ต้องมาทรมานในเรื่องความรักอีก
ทำไมเราสองคนต้อง มาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็ไม่รู้อะ
พี่ก็งงไม่ต่างจากมุกเหมือนกัน แต่ถ้าเราสองคนมองโลกในแง่ดีนะ มันหมายความว่าเราอะ ก็จะได้ไม่ต้องแต่งงาน กับคนที่เราไม่ได้เลือก
แล้วพี่อาติจะทำไงต่ออะคะ
พี่รู้แค่ว่า พี่จะไม่ให้มุก ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป
เอาหยุด หยุดหยุดหยุดได้แล้วครับหยุดได้แล้วครับเดี๋ยว เราเลิกเลิกตีก่อนครับ
เฮ้ย นึกออกแล้ว วันนี้บ้านโอมก็แต่งลูกชายเหมือนกันนี่นา หรือว่า เจ้าสาวมันจะสลับตัวกันน่ะโอ๊ยตายแล้วฉันต้องไปตามลูกสะใภ้ฉันคืน
โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนสิรักกัน
โอ๊ยอยู่นี่นี่เองไปกลับบ้านไปแต่งงานลูกสะใภ้ฉันอยู่นี่
อติ มาอยู่นี่นี่เองฉันเนี่ยเจ้าสาวตัวจริงของนายนะกลับกับฉันเร็ว
ไม่ แต่ผมจะไม่ไปเพราะว่าผมรักมุก
ฮะ พูดอะไรออกมาจะมีเวลาไปรักกันตอนไหนนายกำลังโดนสลับตัวเจ้าสาวอยู่นะ
เราสองคนรู้จักกันตั้งแต่มหาลัยแล้ว และกว่าเราสองคนจะได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมจะไม่แต่งงานกับคุณ
มุก คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ แล้วความรักของเราสองคนน่ะ
คุณวินคะ ที่ผ่านมาฉันไม่ได้รักคุณวินเลยนะคะมันก็เป็นแค่ภาพมโนของคุณวินแล้วก็คุณแม่ก็แค่นั้นเองอะค่ะ
มโนอะไรกันล่ะก็เราตกลงจะแต่งงานกันแล้วนี่นาจะมาเป็นสะใภ้บ้านฉันนี่นาไปแล้ว
หยุดเลยนะน้องแก้ว สองคนเนี้ยเขาข้ามกะละมังขี้เถ้าแล้ว จำไม่ได้หรอว่ามีคำสาปอะไรไว้ ก็ถ้าสองคนเนี้ยข้ามถังกะละมังขี้เถ้าไปแล้ว ห้ามหย่าห้ามเลิกกันเด็ดขาด แล้วไม่ใช่เฉพาะลูกนะที่ต้องเดือดร้อนอ่ะแต่จะเป็นตระกูลเราเนี่ยแหละที่จะต้องเดือดร้อนไปตลอดชีวิต
ตาเถนตายแล้วทำยังไงดีอะเฮ้ยจริงด้วยอะจริงด้วย เอาวะ ถึงจะขี้เหร่ไปหน่อย ไปเยอะเลย แต่ก็ยังดี กว่าตระกูลเราจะต้องโชคร้ายไปตลอดชีวิตนะ
โอ้ย งมงายฉันไม่แต่งหรอกนะกับไอ้ลูกแง่ติดแม่แบบนี้เนี่ยนะคือฉันแต่งไปชีวิตฉันพังทลายไปดิ
โอ้โห
หยุดได้แล้ว กลับไปทะเลาะที่บ้านตัวเองเลยไป ตอนนี้ธุระของฉันจบแล้ว
นี่อติ นายคิดว่านายหล่อตายเหรอฮะ คิดผิดคิดใหม่นะทิ้งคนสวยๆนางฟ้าอย่างฉันไปเอานางเขียดเนี่ยนะ โอ้ยโง่หรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่ไอ้ฉันขอร้องล่ะมันเปลี่ยนคนไม่ได้แล้วจริงๆ
ลูกแง่ติดแม่แบบนี้เนี่ยนะฉันไม่มีวันแต่งงานด้วยหรอกเอาไปเองเลยอยากไปแต่งก็ไปแต่งกับคนอื่น
อือหือ ที่เธอขี้แลตัวก็ดำปากก็เบินไฟก็เยอะแถมหัวยังสีอะไรก็ไม่รู้ฉันยังรับได้เลยฉันยังไม่เคยว่าเธอสักคำเลยฮะมาว่าลูกฉันทำไม
โอ๊ยยังไงก็ไม่แต่งหรอกเว้ยไอ้คนหน้าปลวกแบบนี้เนี่ยฉันแต่งงานด้วยไม่ได้จริงๆถ้าอยากแต่งงานมากนะเนี่ยไปเอาแมวข้างบ้านแล้วก็มาใส่แล้วก็แต่งกันเองเลยเว้ยไม่แต่ง
โอ้โหแมวบ้านฉันมันหน้าตาดีกว่าเธอเว้ยไอ้มานี่ก่อน